กรรม มันทำงานของมัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง กับเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งเด็กน้อยคนนี้มีเพื่อนเล่นเป็นแมว ในสมัยเด็กเขาเล่นกับแมว แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขาเห็นในละคร นางเอกใส่กำไลสวย ก็เลยอยากให้แมวมีกำไลใส่ แต่สมัยก่อนนั้น จะหาเครื่องประดับมันยากเต็มทน เขาก็เลยเอายางเส้นไปรัดที่ขาแมวเพื่อให้แมวมีกำไล แล้วเขาก็เล่นไป แล้วก็ไปเล่นอย่างอื่นจนเขาลืมไป ผ่านไปเกือบอาทิตย์กว่า ที่บ้านก็ได้กลิ่นแปลกๆ เอ๊ะมันกลิ่นอะไรนะ ทำไมมันเหม็นจังเลยอ่ะ ไหนอีแก่มึงไปดูสิ
กลิ่นอะไรอะพี่
สองผัวเมียก็หา
อ๋อ นี่ไง อีเหมียวเนี่ย ไม่รู้ใครมันรัดขามัน ไกลนะ เล่นอย่างนี้เดี๋ยวกรรมตามทันแน่เลย
เด็กน้อยเห็นพ่อแม่บ่นก็ไม่กล้ายอมรับ จนพ่อแม่รักษาแผลที่ขาแมว แมวก็ขาพิการไป เวลาผ่านไป จนเด็กน้อยโตเป็นหนุ่ม ซึ่งวันนั้น กรรมที่เด็กน้อยทำได้ย้อนกลับมาหาเด็กน้อย ซึ่งตอนนี้เป็นหนุ่มกำลังขับมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปเติมน้ำมัน ระหว่างที่ข้ามถนน เขาก็หันมองดูซ้ายขวาไม่เห็นรถ ระหว่างที่ไปตรงกลางถนน เขาหันไปดู เห็นเก๋งคันหนึ่งขับมันมาด้วยความไว แต่กว่าเขาจะรู้ตัวรถเก๋งคันนั้นชนเขาเข้าอย่างจัง เขากระเด็นกระดอนไปอยู่ข้างถนน ซึ่งมีผู้คนรายล้อมมาดู แต่ไม่มีใครช่วยเขา ซึ่งคนก็บ่นว่า
เฮ้ ลูกเต้าโลกใครเนี่ย โอ้เลือดไหลด้วย โอ้ยเป็นเอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยไม่กล้าช่วยไม่กล้าช่วย
ซึ่งเขาก็เจ็บโอดครวญอยู่ สักพัก ก็มีลูกพี่ลูกน้องเขามาเห็น ก็เลยพาไปโรงพยาบาล ซึ่งแผลที่เขาได้รับนั้น เป็นแผลที่ขา ซึ่งเป็นแผลฉกรรจ์ ซึ่งแผลนี้เหมือนกับที่เขาทำกับแมวตัวนั้น ซึ่งตอนนี้เขามีตำหนิที่ขาเหมือนกับแมวตัวนั้น นี่แหละ กรรม มันไม่เคยหยุดทำงาน ดังนั้น เราอย่าสร้างกรรมกับใครแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ซึ่ง เราทำอะไรไปสักวันหนึ่ง เวรกรรม มันก็จะย้อนมาสนองเราเข้าสักวัน แล้วคุณล่ะ ได้ทำกรรมอะไรไว้กับ สัตว์หรือใครบ้างหรือเปล่า จงสวดน้ำ อุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่ ความดี และกรรม มันแยกกัน มันทำงานของมัน กรรมมีจริง